สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TSP นะคะ วันนี้นะคะเราก็อยู่ในเกม Granny ที่จะอ้อยตัวอะไรผมอ่ะนะคะ ไม่ใช่ดิ Granny นะคะ ของเกมอีคุณยาย Granny นะคะ มันก็แบบนานแล้วนะที่เราไม่ได้อยู่ในช่วง cast เกมนะคะ เราจะไป cast เกมให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่ามันจะล้มเหลวหรือสำเร็จกันนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษด้วยนะคะ วันที่หนึ่งวันที่หนึ่งแล้ว ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ยโอ้ลืมไปอยู่ในบ้านอีแกนนี่
โอ้ รู้สึกว่าตอนนี้เกรนนี่จะไปอยู่ที่ไหนนะ
เราจะไป อีเหี้ยมันไปซนโต๊ะเลยเรามา เฮ้ยอีแกนนี่จะโผล่มาไหมแกนนี่ แกนนี่ออกมาไหม แกนนี่ฮัลโหล เอาไง
กูเกิล
สวัสดีเรียกหาสาลา เฮ้ยแกนนี่โผล่มาแล้วค่ะทุกคน <coughs> สวัสดีสวัสดีเล็กๆฉันคือคุณยายแกนี่ มันน่าจะอยู่แถวนี้นะ ทำไมไม่อยู่แถวนี้น่ะ มันอยู่แถวไหนฉันได้ยินเสียงมาจากตรงนี้ งั้นข้าจะวางกับดักไว้ตรงนี้ดูกัน
ไปแล้วจ้า บ๊ายบายนะ
ไอ้แกรนนี่มันบางกับดักว่ะ
และตอนนี้เราจะออกกันเลยว้า
ไอ้แกรนนี่มันออกไปแล้ว เราจะไป คือรอไม่ไหวอ่ะเราจะแบบจะไปบรูอีแกรนนี่เลยคือเมื่อกี้ไปชนโต๊ะนะคะทุกคนคือเราแบบ <laughs> ไปชนโต๊ะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูเบื่อแล้วต้องมานั่งจะโต๊ะก็แบบรำคาญละโผล่มาหาแกนนี่หวัดดี
เหยียบกับดักไปซะ
หวัดดี วันที่สองแล้วนะคะ ทุกคนเราจะเข้าวันที่สองกันแล้วนะคะ
Day 2
Today โอ้ไม่ใช่จี แล้วเราก็ตื่นมาที่บ้านของแกนี่ด้วยนะฮะบ้านนางไม่ยอมทำความสะอาดเลยอะสกปรกชิบหาย
รู้สึกว่าเกนนี่นี้จะฝังขี้ใครไว้ที่กำแพงแถวนี้นะ
เอาสิกี้ใครเต็มกำแพงเลยเหอะวันนี้เราจะมาไปดูนะคะ นี่ก็นี่ก็ห้องน้ำอีแกรนี่ลูซี่ในซักโครกมันขี้แกรนี่อีแกรนี่มันกินกุญแจไปแล้วมันขี้ออกมาเป็นกุญแจ รูอ่าง
อันนี้ก็เป็นคราบช็อกโกแลตนะครับ
คาบขี้ไข่อีแกรนี่ต่างหากล่ะมันไม่ทำความสะอาดอะนี่คือตู้อะไรอะ มันเข้าไปยังไง เข้าไปยังไงอะเข้าไปยังไงอ้าจักเอโอ้โห ไม่ทันได้ทำอะไรเด้อ วันที่เท่าไหร่เนี่ย
วันที่3
วันที่สี่ที่สาม <laughs> วันที่สามแล้วหรอ
Day 3
วันที่สามแล้วหรอ ตอนนี้ข้าก็ตื่นในบ้านของแกรนนี่อีกที
ตอนนี้
เราจะไปบุกอีแกรนนี่เลยนะคะคือกูเบื่อแล้วที่จะต้องแบบมันคอยนั่งไขกุญแจคือเราจะเน้นแบบไปหาอีแกรนนี่เลยจะไปทักทายแกรนนี่แกรนนี่ฮัลโหลแกรนนี่อยู่ไหนแกรนนี่
เกนนี่ไม่มาลูกหิวข้าวยัง
แกรนนี่ หิวแล้วแกรนนี่คุณแม่ค่ะคุณแม่แกรนนี่หวัดดีเอากระบองกูไปกระบองกูไปกินมึงไม่ต้องแหลกข้าวหรอกไอ้สัตว์
เอาไปกินซะ
ขอโทษค่ะพูดคำหยาบขอโทษค่ะ อันนี้ค่ะ
เกนนี่ไม่ได้อาบน้ำมา25 วันแล้วจ้า
คือกูไม่ได้อาบน้ำ4 วันมาอยู่ในบ้านอีแกรนนี่นะคะ คือมึงจะเอากูขังไว้ในบ้านแล้วกูจะลุกขึ้นหน่อยหนึ่งแล้วมึงจะมาตีกูทำไมไม่ฆ่าตูเลย เฮ้อโอเคเดี๋ยวเราจะไปหาคุณแม่แกรนนี่ให้เขาข้าวแล้วนะคะ เพราะว่าอีแกรนนี่มันจับกูมาขังทำไมอ่ะแกรนนี่อยู่ไหม
อยู่จ้า
ทำความสะอาดอ่ะหน่อยกูอยู่นี่มึงเรียกอะไรกู อ้าว Oh my gosh วันที่5เลยแหละทุกคนวันสุดเอาวันสุดท้ายเหรอไวจัง
คุณเกนนี่ค่ะคุณจะไม่เห็นโออดข้าวมา 24 ชั่วโมงหรือว่า1 ปีนะคะ
ถึงมาก็เจอแบบนี้เด่นนะอีดอก อีดอกฮัลโหลไปหาแกรนนี่กันเลยค่ะทุกคนเราจะ รออีแกรนนี่มายังไงอ่ะกูจะตายวันที่5นี่แหละโอ๊ยคุณยาย
สวัสดีจ้าลูก
คุณยายคุณยายมาหาหนูเหรอทำไมคุณยายเราจะหนีอ้าวอ้าติด
เอาเด็กไปแดกซะ
และนี่ก็คือการจบหรือไม่ก็ไม่รู้ ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย ลืมไปกูอยู่ในบ้านแกนี่มีแต่คนเธอเดี๋ยวนี้ มองข้างหน้า
มองไปรอบๆสิ
ข้างหน้ามองซ้าย
มองมาทางนี้หน่อย
มองซ้ายมองขวา
มองมาทางขวาหน่อย
หวัดดีแกนี่หวัดดี
ดูตรงนั้นหน่อย
พื้นแตกมึงให้กูยืนทำไมมึงดงไปซะ
ตบหน้าไป
พื้นแตก Game over อ้าว ก็ไม่น่ากลัวเลยนะทุกคนมันไม่น่ากลัวเลยคือมันไม่ได้น่ากลัวเลยนะ ถ้าใครชอบกันค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วพวกเป็นกำลังใจให้พวกเรา